โอเค สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาโปรแกรม CapCut นะครับ เรื่องนะครับเสียงกับตัววิดีโอไม่ตรงกันครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบให้ทุกท่านดูด้วยวิดีโอชุดนี้ครับ
โอเค สวัสดีครับวันนี้ทุกท่านวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทดสอบเครื่อง ที ดี เอส นะครับ หรือเครื่อง Total Dissolved นะครับ Solid นะครับ คือนะครับตัวนี้เป็นอุปกรณ์ทดสอบคุณภาพน้ำนะครับสำหรับการทดสอบความบริสุทธิ์ของน้ำนะครับตัวนี้นะครับ
โอเคครับว่าทุกท่านจะพบว่าภาพกับวิดีโอกับตัวเสียงจะไม่ตรงกันครับ วิธีการแก้ไขก็ง่ายมากนะครับ ให้ท่านมาที่ตัวนะครับเมนูแล้วไปที่ Back Home นะครับแล้วมาตัวที่ตัวรูปฟันเฟืองนะครับเมื่อมาตั้งค่านะครับหลังจากนั้นท่านมาที่ Performance นะครับให้คลิกสองตัวนี้ออกนะครับทำการกด Save นะครับ กดดูใหม่ครับ เพื่อมาดูผลลัพธ์นะครับ เดี๋ยวเปิดตัววิดีโอชุดเดิมให้ดูนะครับ
โอเค สวัสดีครับวันนี้ทุกท่านวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทดสอบเครื่อง ที ดี เอส นะครับ หรือเครื่อง Total Dissolved นะครับ Solid นะครับ คือนะครับตัวนี้เป็นอุปกรณ์
โอเคจะพบว่าเสียงกับภาพตรงกันนะครับ มันเกิดจากตัวเครื่องของผมไม่มีตัว จี พี ยู แรงๆครับ มันเลยปัญหาเลยเสียงกับเสียงกับวิดีโอไม่ตรงกันครับ เราจึงต้องทำการเปลี่ยนเป็นตัวใช้ ซี พี ยู แทนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ